ตรีแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ บูธแรกจะเป็นบูธของโรงเรียนโครงการกอง
วัฒนธรรมครับ เราจะเป็นเจ้าภาพกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในธันวาคม
กราบเรียนท่าน องคมนตรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ออกเฉียงเหนือ ผู้บริหารคณาจารย์ และวิศวกร
เฉียงเหนือ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ
โครงการสร้างแกนนำนักศึกษาราชภัฏวิศวกรสังคมแม่ไก่พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้ปฏิบัติการโครงการสร้างแกนนำนักศึกษาราชภัฏวิศวกรสังคมแม่ไก่การเปลี่ยนแปลงจะต้องลงไปซ่อมแซมสังคม เมื่อวิเคราะห์ว่าสังคมมีความขึ้น และสร้างหมายถึงการที่เยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะต้องลงไป
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องเข้าที่ประชุมทุกอาทิตย์ แต่วันนี้ตรงกับ อาจารย์ครับท่านอธิการครับ เพราะนักศึกษา อยู่หัว ที่ท่านรับสั่งกับองคมนตรีไว้ว่าการศึกษา มีลักษณะกิจกรรมเป็นสิ่งที่ท่านอธิการยอมรับกับผมเอง แล้วไม่ใช่เฉพาะราชภัฏนะครับ แล้ว มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานกับคนนู้นคนนี้โตมาแล้วทำงานกับใจนักศึกษาผู้นำนักศึกษาคนนึงละถามลุงละ เขาก็กล้าถามอีก เราต้องเตรียมตัวเยอะครับ เพราะว่านักศึกษาสามารถ
ไม่ซีเรียสแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ3 4วิ
ครับพี่ฝน
แก้วยังไงแก้วยังไง แก้วแก้วแก้ว
หาปฏิบัติการในชีวิตประจำวัน นะครับไทม์ไลน์ค้นหาประวัติศาสตร์หาต่างๆ เครื่องมือชิ้นที่ 6 คือโครงการคือการนำเอาชุมชน ไปไว้ในรัฐอยากเอารัฐมาใส่ในชุมชน มีช่วงเวลาอยู่ทั้งหมด 24 ชั่วโมง นะครับพวกแล้วก็ค่อยๆคุยกันนะครับ เครื่องมือตัวนี้ ท่านจะเกิดทักษะการถามโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เราสอน